สำนักงานธนารักษ์พื้นที่กระบี่ค่ะได้มีการเปิดจำหน่ายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเริ่ม 26 พฤษภาคมก็คือเริ่มแล้วใช่ไหม
ครับเริ่มแต่ว่านะครับนะ
ตั้งแต่ 26 เป็นต้นไปนี่แหละค่ะ ก็เมื่อไดตะวานี้ค่ะนายอังกูลศิลาเทวกุลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะท่านก็เป็นประธานเปิดการจำหน่ายจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 14 มกราคม 2568 ค่ะที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่กระบี่มีนางสุนันทาสกุลสั้นธนารักษ์พื้นที่กระบี่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการบุคลากรสำนักงานธนารักษ์พื้นที่กระบี่และก็มีประชาชนร่วมในพิธีค่ะพร้อมทั้งมีการรวมกันสร้างจองนะและก็ซื้อเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและก็เหรียญที่ระลึกค่ะ
ครับผู้ว่ากระบี่เองได้เชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจการสร้างจอเรียนกระซาบนะครับนะ ในโอกาสดังกล่าวนะครับถึงว่าวันที่ 14 มกราคม 68 นะครับเป็นวันสมมงคลอายุท้าวพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับพระปฐมกษัตริย์แห่ง
ค่ะ สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชค่ะ
พระบรมราชเจ้านะครับโดยมีเหรียญกระซาบนะครับจำนวน 6 ชนิดนะครับนะและก็เหรียญที่ระลึกอีก 2 ชนิดโดยจะเปิดจำหน่ายแต่วันที่ 26 คือเรตว่าเนี่ยเริ่มแล้วนะก็ไปเลือกกันได้นะครับในงอมุกเยออกแบบนะครับหรือว่าติดต่อที่ธนารักษ์พื้นที่นะครับ 075 611 332 ครับหรือทางเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ก็ได้ครับเนี่ย